โอ้โห
มาหาแดกกัน
พอ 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 พอ
พอแล้ว ปล่อยมันเถอะ ไม่ต้องทำหากินแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว น้ำมันน้อย
พอแม่ แม่ อันตราย
พอแล้ว พอแล้ว ฟังสิ หยุด พอ พอ พอ
เผาไปเลย ทำหากินทำไม แม่งคัดกรองกะโหลก เออ ร้อนไป พอแล้ว พอแล้ว
มานี่ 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 แม่
เผาไปเลย เอายังไงวะ ตลาดปิด บางคนไม่ได้เป็นเกษตรกร ยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เขาเป็นเกษตรกร ความยุติธรรมมันมีบ้างไหมเนี่ย ตอนเนี้ย แย่ไปหมดแล้วเนาะ ประเทศไทยเนี่ย แม่งนี่ มันอยู่เนี่ย มันอยู่ในนี้เนี่ย มันอยู่ในนี้เนี่ย มันรู้สึกแบบท้อนะ เหนื่อยนะ อยากเป็นคนดีนะ ของสังคมเนี่ย แต่มันเหมือนแบบโดนเอารัดเอาเปรียบอะ ผมฝากด้วยนะ ท่านผู้ที่มีอำนาจอะ ช่วยลงมาดูหน่อย ลงมาตรวจสอบหน่อย ส่งคนของท่านมาก็ได้ สส ในพื้นที่อะ ไปไหนกันหมด แล้วตรงนี้เลย ผมฝากวิงวอนไปถึงพรรคเพื่อไทย ลงมาหน่อยนะครับ ลงมาช่วยประชาชนทุกคนที่เดือดร้อน พวกผมอะ ผมบอกเลยประชาชนทุกคนเนี่ย พรรคเพื่อไทยอยู่ในใจ ลงมาช่วยเราหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงไอ้พวกที่แบบว่า มีอันจะกิน ไอ้พวกสมัครเล่นๆ น่ะ หรือไอ้พวกที่ไม่มีสิทธิ์จะได้รับอะ แต่มึงเก่งในด้านกรอกข้อมูล รู้วิธีในการกรอก กูอยากจะฝากบอกกับพวกมึงว่า พวกมึงเคยทำความดีบ้างไหมในชีวิตของพวกมึงอะ หืม มึงมาแย่งพื้นที่คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ ทำมาค้าขายกันจริงๆ อะ มึงรู้ไหมอะไรน่ากลัวกว่าโควิด ก็ความเห็นแก่ตัวของพวกมึงอะ กูฝากให้มึงไปคิดกันด้วยนะ นะ กูเชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่กูคนเดียวหรอกที่เดือดร้อน และอึดอัด เก็บกดนะ ไม่ใช่กูคนเดียวหรอก แต่อะไรหลายๆอย่าง ที่เขาจะต้องนิ่งต้องอะไรไว้ ยังไงก็ฝากไปถึงผู้มีอำนาจด้วยนะครับ ถ้าคลิปผม มันไปถึงท่านช่วยเอาคำพูดผมไปพิจารณาด้วยนะครับ ไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรผมก็ได้ แต่ผมขออยากเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนที่เขาประกอบอาชีพจริงๆแต่เขาไม่ได้รับอ่ะ แล้วมาโดนยัดเยียดจากระบบ AI ของท่านน่ะ ว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ อย่าเก่งแต่วิชาการและหลักการครับ ภาคปฏิบัติช่วยเหลือให้ถูกคนครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้ว แด่ระบบ AI ครับ ของกระทรวงการคลัง ที่คัดกรองเป็นอย่างดีเลย คนประกอบอาชีพจริงๆ คนประกอบอาชีพจริงๆกลับไม่ได้ กลับไม่ได้ช่วยเหลือ รับเงินเยียวยา แต่คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ นอนแหกอยู่บ้านวันอ่ะกลับได้ คือผมไม่เข้าใจว่าระบบของท่านมันดีตรงไหน ท่านเคยลงมาดูบ้างไหมครับว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ท่านเคยลงมาดูบ้างไหม ท่านมีอำนาจทำอะไรก็ได้ ลองลงมาสิครับ ลองมาดูว่าประชาชนเขาเดือดร้อนยังไง ผมไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นอะไร ถ้าอาชีพคนประกอบอาชีพคนอื่นๆได้กันจริงๆ ได้กันครบ แต่ที่ผมมาทำตรงนี้มันรู้สึกน้อยใจว่าทำไมวะ กูทำมาหากินเนี่ย มือไม้หนามาแล้ว แต่กลับไม่ได้ ไอ้คนที่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรนอนแหกวันๆน่ะหรือทำอาชีพผิดกฎหมายเนี่ย หรือไอ้พวกสมัครเล่นๆน่ะ กลับได้ คนเดือดร้อนจริงๆกลับไม่ได้ ลงมาดูบ้างสิครับว่าระบบของท่านมันผิดพลาด ท่านได้แต่นั่งวิชาการหลักการว่าระบบของท่านดี ลองลงมาดูครับ มันดีจริงอย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าคนที่ได้รับ SMS ตัดสิทธิ์ว่าไม่ได้ให้รอยื่นอุทธรณ์แต่ต้องจ่ายชุดแรกให้ครบก่อน ความเดือดร้อนมันรอกันได้เหรอครับ มันรอได้เหรอครับความเดือดร้อน แล้วเมื่อไหร่ครับจะแจกชุดแรกจบ วันๆจะเอาอะไรแดกครับ คนที่เขาเดือดร้อนนะจะเอาอะไรแดก ท่านมีท่านก็พูดได้ดิไอ้คนมีตื่นเช้ามาเนี่ย วันนี้จะกินอะไรดี ไอ้คนจนไอ้คนไม่มี วันนี้จะเอาอะไรแดก คิดมั่งดิครับ อยากจะช่วยอ่ะ ช่วยให้มันถูกคน ช่วยให้มันถูกกลุ่ม ระบบ AI ของท่านใครกรอกเป็นคือได้ แต่ใครกรอกความจริงเข้าไปอ่ะ ตัดสิทธิ์ไม่ได้ ผมเอาความจริงมาพูด อยากให้ท่านลงมาตรวจสอบ ว่าระบบของท่านไม่ได้ดีจริงอย่างที่ท่านพูดเลย ประชาชนเดือดร้อนกันไปหมด คนค้าขายตลาดปิด โดนตัดสิทธิ์ บอกว่ากิจการท่านสามารถไปต่อ